ตำรวจเมืองเพชรบูรณ์รับแจ้งเหตุมีการลักไดนาโมปั่นน้ำในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนโรงพักเมืองเพชรบูรณ์ไปที่เกิดเหตุครับอยู่กลางไร่ข้าวโพดห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบสายไฟที่ต่อเข้ากับไดนาโมถูกตัดและพบรอยเท้าซึ่งคาดว่าจะเป็นของคนร้ายจากจุดเกิดเหตุเดินข้ามคลองและไปสิ้นสุดบนถนนลูกรังที่ปรากฏมีรอยล้อรถจักรยานยนต์ที่คาดว่าน่าจะเป็นพาหนะของคนร้ายที่ใช้ในการก่อเหตุจากการสอบสวนนายสุนาขันติมิตรอายุหกสิบสามปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหกหมู่สี่ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไดนาโมดังกล่าวนั้นลูกสาวเป็นคนซื้อให้ตนเองเมื่อปีที่แล้วราคาประมาณ เจ็ดพัน บาทเพื่อไว้ใช้สูบน้ำในการเกษตรซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยที่ตนได้ติดตั้งไว้ริมสระน้ำมาโดยตลอดก่อนเกิดเหตุเมื่อเช้าวันที่สองกรกฎาคมตนกับภรรยาออกจากบ้านเวลาประมาณหกโมงเช้าเพื่อไปปลูกมะเขือที่ไร่ข้าวโพดโดยที่ไม่ได้สังเกตจุดที่ติดตั้งไดนาโมปั่นน้ำกระทั่งเวลาประมาณเก้าโมงเช้าตนเห็นว่าบริเวณที่จะปลูกมะเขือดินค่อนข้างแข็งจึงสูบน้ำเพื่อรดดินให้อ่อนนุ่มแต่เมื่อมองไปที่ตั้งไดปั่นน้ำก็ปรากฏว่าไม่มีแล้วตนกับภรรยารู้สึกใจหายเข่าอ่อนถึงกับทรุดเพราะรู้ว่าต้องมีคนร้ายมาขโมยไปอย่างแน่นอนเมื่อไปดูใกล้ๆก็พบรอยเท้าจำนวนหนึ่งจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุคาดว่าคนร้ายน่าจะมาเพียงแค่คนเดียวและเป็นคนค่อนข้างที่จะแข็งแรงอย่างมากจึงจะสามารถแบกไดปั่นน้ำจากจุดที่เกิดเหตุไปยังถนนได้เพราะต้องขึ้นลงคลองที่มีความลาดชันเป็นอย่างมากและคาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุและน่าจะมาดูลาดเลาล่วงหน้าก่อนแล้วก่อนที่จะสบโอกาสขโมยในกลางดึกที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สืบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนายสุนาขันติมิตรบอกกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากที่ไดปั่นน้ำถูกขโมยไปตนก็ไม่รู้จะทำอะไรอาจจะต้องหยิบยืมเพื่อนบ้านมาสูบน้ำรดพืชผักหรือไม่ก็ต้องรอฝนตกซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะปัจจุบันฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วตอนนี้เครียดมากข้าวโพดก็ถูกหนอนกระทู้กินได้รับความเสียหายเมื่อขที่ปลูกไว้ก็กำลังจะตายแล้งแถมมาถูกขโมยไดสูบน้ำอีกด้วย
เครื่องมันเป็นเครื่องของมิตซูสีเหลืองครับ
ครับ
สองแรงสองนิ้ว
อืมทำไมเอามาติดตั้งไว้ตรงนี้อะครับ
ก็เอาไว้สูบน้ำรดของนี่แหละครับ มันแห้งแล้งจังปีเนี้ย
ครับ
ต้องรดอยู่เรื่อยมีน้ำขึ้นมาแล้วก็ใช้รถ พอ รอไว้เพื่อให้มัน ฝนลงงั้นน่ะ
ติดตั้งนานยังครับ
ก็ติดตั้งไว้นี่ประมาณสองเดือนแล้ว
ครับ แล้วมารู้ตัวตอนไหนว่าว่าเครื่องหาย
รู้ตัวตอน เช้าสามโมงนี่แหละ
อืม
วันนี้แหละ
ตตอนที่เรารู้ตัวนั้นเราทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
ก็ มาปลูกมะเขือเนี่ยดินมันแห้งอะไรเนี้ยจะหาใดไปรดน้ำ เหลียวมามองแล้วมันไม่มีใดแล้ว
อืมรู้สึกไง
โอ้ยขาอ่อนอะไรอ่อนไปหมดเลย
อืมอืม
ไม่มีแรงเลย
ครับ
ไม่น่าจะทำกันอย่างนี้เลย
แล้วคราวนี้จะ
ไม่น่าอิจฉากัน
คราวนี้จะทำยังไงครับ
ต่อไปนี้ก็คงนั่งมองท้องฟ้าแล้ว
ทำอะไรไม่ได้ละ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
รอน้
นั่งมองท้องฟ้ารอแต่น้ำฝนมันจะลงมาให้หรือไม่นะ
ำอืมครับ
ไปดูเรื่องของการรอคอยที่ยาวนานนะครับพ่อค้าขายลาบเป็ดสามารถสร้างฝันสำเร็จตอนอายุ หกสิบหก ปี เรื่องนี้เป็นเรื่องของนายนิราชโยเฮืองหรือว่าลุงละลาบเป็ดอายุ หกสิบหก ปีครับอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดห้าสอง หมู่ ห้า ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับครูชามิวสิกและคณะที่เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจในโอกาสที่ตนแต่งเพลงและนำมาขับร้องเองที่ร้านอาหารกิ๊กอาหารชนบทหมู่ที่ห้าตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งก็มีเพื่อนๆและลูกค้าลาบเป็ดมาร่วมงานโดยได้รับเกียรติจากนายชัยณรงค์พันธุธัญการผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาหนองไผ่และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานอย่างคึกคักในส่วนประวัติของนายนิราชโยเฮืองหรือว่าลุงละลาบเป็ดนั้นนะครับมีพ่อชื่อนายเง่าแม่ชื่อนางเพียรโยเฮืองครับเป็นคนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยจากนั้นพ่อแม่ได้พาครอบครัวอพยพมาอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ย้ายมาอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จนถึงปัจจุบันลุงละลาบเป็ดนั้นมีพี่น้องทั้งหมด สิบสาม คนตัวลุงละเองนั้นเป็นคนที่สิบครับแต่งงานมีครอบครัวตอนอายุ สามสิบสาม ปีปักหลักอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงแรกนั้นประกอบอาชีพทำไร่ควบคู่กับการตัดผมไปด้วยครับต่อมาหันมาเป็นช่างซ่อมและเป็นนายหน้าขายประกันจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เปลี่ยนอาชีพอีกครั้งหนึ่งครับมาทำลาบเป็ดขายซึ่งปัจจุบันเป็นอาชีพที่พาครอบครัวประสบกับความสำเร็จส่งลูกเรียนจนจบปริญญาทุกวันนี้ร้านลาบเป็ดลุงละนั้นมีอยู่สองสาขาครับสาขาแรกตั้งอยู่เทศบาลหนองไผ่ซอยสิบสองและสาขาที่สองเปิดอยู่ที่ตลาดเกษมเยื้องกับห้างโลตัสเล็กอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิราชโยเฮงว่าลุงละลาบเป็ดนั้นบอกว่าช่วงเป็นหนุ่มนั้นชอบร้องเพลงชอบดนตรีเป็นชีวิตจิตใจ แต่ไม่มีโอกาสครับเพราะว่ามีฐานะที่ค่อนข้างยากจนและลำบากแต่ปัจจุบันนั้นส่งลูกเรียนจนจบและมีงานทำหมดแล้วประกอบกับตนเองมีอายุมากขึ้นจึงอยากทำสิ่งที่ตนเองใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่เป็นหนุ่มคือการแต่งเพลงและร้องเพลงเองโอกาสนี้ตนเองได้แต่งเพลงขึ้นมาสามเพลงครับมีเพลงผีตาโขนเพลงพระธาตุสีสองรักและเพลงหนองไผ่นาอยู่ซึ่งตนรับความอนุเคราะห์แนะนำส่งเสริมจากครูปรีชามิวสิกหรือนายทัศนะกุลสุวรรณที่โด่งดังและรู้จักกันในรายการทีวีของแต่ละช่องในฉายาของนักดนตรีพิสดารที่มีสองมือแต่ตีขิมไม่ถึงเจ็ดตัวเดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจกับตนเพราะครูชาเห็นว่าตนเองนั้นมีความตั้งใจจริงในเรื่องของดนตรีโอกาสนี้ตนจึงจัดงานเลี้ยงต้อนรับและฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์เพื่อร่วมสร้างผลงานเพลงต่อไป ที่สนามโรงเรียนเพชรพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีทบทวนคำปฏิญาณของคณะลูกเสือเนตรนารีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวิชราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการกำหนดจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนเพื่อเป็นการฝึกทักษะความมีระเบียบวินัยต่อตนเองและสังคมรวมถึงเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับคณะลูกเสือนานาชาติอันเป็นแนวทางพัฒนากิจการลูกเสือที่เห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนกิจการลูกเสือและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติทุกประการทางนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจในการช่วยเหลือและสนับสนุนเป็นอย่างดีจากองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยความตั้งใจที่จะช่วยกันพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยที่ดีมีจิตสำนึกที่ดีมีความรักสามัคคีมีความเสียสละอันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการสร้างความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติกิจการลูกเสือจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตนทั้งต่อส่วนตนและส่วนรวมโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และลูกเสือวิสามัญจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า นายเข้าร่วม เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคมและโรงเรียนบ้านชัยมงคลได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีดร.นันนภัทรบุญยอดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคมเป็นประธานร่วมกล่าวทบทวนคำปฏิญาณตนและสวนสนามของลูกเสือณสนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคมมีลูกเสือและเนตรนารีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามจากโรงเรียนบ้านชัยมงคลเข้าร่วมกิจกรรมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนฝึกทักษะความมีระเบียบวินัยต่อตนเองและส่วนรวมอันเป็นแนวทางในการที่จะฟื้นฟูพัฒนากิจการลูกเสือให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้เยาวชนได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติที่มีต่อคณะลูกเสือไทยและเป็นการสร้างความสมานฉันท์ความเป็นปึกแผ่นในหมู่คณะอีกด้วย
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
ถ้าต้องการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดสองครั้งจะมีค่าอะไรบ้าง ก็มีค่ายาคุมค่ายาฆ่าค่าตัวลุงเขียว เพื่อนลุงเขียวญาติลุงเขียวแล้วก็ค่าจ้างค่าข้าวค่าน้ำค่าโน่นค่านี่ค่าละโอ้ยอะไรกันนะกันหนา
กว่าจะได้ค่าหญ้าเนี่ย <laughs> โดนไปหลายค่าเลย ขอแนะนำคลีโอโปรสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดยุคใหม่ ไม่ต้องคุม ไม่ต้องไล่ร่อง ไม่ต้องฉีดสองครั้งกำจัดได้ทั้งใบแคบใบกว้างคลีโอโปรสาดทับได้ ใช้ครั้งเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพ
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหลทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียวฉับไว อุ่นใจประกันมา คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกใช้สำเนาแล้วครับ
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นวัตกรรมต้องมุ่งไปสู่จุดหมาย บริการรวดเร็วทันใจทุกหน่วยงานจัดให้ได้เลยฟรีฟรี
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องถ่ายสำเนาสบายสบายเลิกใช้สำเนาดีกว่าไม่เสียเวลาสิ้นเปลืองวุ่นวาย
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ปรับตัวโลกดิจิทัลคนไทยไม่เดือดร้อนแบกสำเนามากมาย เพราะภาครัฐเขาหยุดใช้กระดาษเพื่อผลประโยชน์ของชาติ พี่น้องโอเคมะ ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ ติดต่อรวดเร็วว่องไวกับหน่วยงานรัฐที่เราเชื่อถือหมดยุคนั่งถ่ายสำเนามันเชยมันเอาพอแล้วไม่มือ วันนี้ภาครัฐเลยรื้อระบบสำเนาให้มันหมดไป ปักหมุดโครงการนำร่องอยากให้พี่น้องหน้าตาสดใส บริการทุกไลฟ์สไตล์รัฐเขาจัดให้เต็มใจทันที ไม่ต้องนั่งรอเป็นวันเหมือนวันก่อนๆแล้วนะคุณพี่ ยกเลิกไปเลยก็ดีระบบสำเนาไม่เอามันเปลืองเลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ
โอ้ยเฒ่าจักก็เป็นจังไดดอกปีเนี่ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักก็สิเป็นตาได้หมากได้ผลบ่โอ้ยเป็นจังไดน้อ
ก็นั่นแหล้ว ซุมื้อนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ข้อยก็คิดยากอยู่นี่เฒ่า
แม่นติล่ะจักก็สิน้ำท่วมจักก็สิฝนแล้งจักก็สิโรคระบาดจักสิเฮ็ดจังไดระบาดตานี้
ดีบ่ดีนี่ข้อยว่าหิมะสิตกพร้อมเด้เฒ่า
นั่นเป็นจังซั่นตัวอีกอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดนาปีนี้สิขาดทุนหรือได้กำไรน้อข้อยละคิดหนัก
ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบริหารความเสี่ยงด้วยการทำประกันภัยข้าวนาปี ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง สามสิบสี่ บาทต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำจ่ายเพิ่ม ห้า บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลางจ่ายเพิ่ม สิบห้า บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงจ่ายเพิ่ม ยี่สิบห้า บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ในเวลาต่อมา
เฒ่า หลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริมเจ้าว่าเป็นจั่งใดเฒ่า คือบ่
โอ้ยมันสิคือบ่เฒ่ามันสิได้ผลบ่มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหดมันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะหืมแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออแม่นอยู่เด้อล่ะเนาะมันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติมสามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ดังนี้พื้นที่เสี่ยงต่ำ สามบาทต่อไร่พื้นที่เสี่ยงปานกลาง สิบบาทต่อไร่และพื้นที่เสี่ยงสูง ยี่สิบสามบาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วมหรือฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วงลมพายุหรือพายุไต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้และภัยจากช้างป่าความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดเพชรวราราม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สาขา หนึ่งร้อยสามสิบแปด โดยหลวงพ่อวิริยังสิริทโร ผู้ก่อตั้งสถาบันและหลักสูตรครูสมาธิ ขอเชิญผู้สนใจ สมัครเข้าร่วมหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ สี่สิบห้า รัตนญาณ เรียนเป็นขั้นตอน หก เดือน และรับการอบรมหลักสูตรสมาธิเบื้องต้น แบบสั้น หนึ่งถึงสาม วัน ทุกหลักสูตรเรียนง่ายไม่น่าเบื่อ รับจำนวนจำกัด สมัครเรียนได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ศาลาเจ้าฟ้าชั้นสองวัดเพชรวราราม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด สาม หก สอง ห้า ห้า หนึ่ง สอง เก้า สร้างกำลังใจสะสมพลังจิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
อุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิ ที่ดอยอินทนนท์
กรมประมงกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าโดยห้ามมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงทุกชนิดเว้นแต่เครื่องมือที่กำหนดให้ใช้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้เบ็ดทุกชนิดที่ไม่มีลักษณะเป็นเบ็ดต่อกันเป็นสายมากกว่าหนึ่งตัวตะแกรงสวิงช้อนยอและชนางซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกินสองเมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปแหที่มีความลึกไม่เกินหกศอกหรือสามเมตรสุ่มฉมวกซ่อมไซตุ้มอีจู้ลันโปงและโทงหรือเครื่องมือที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกันการทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำปิดที่ไม่ติดต่อกับแม่น้ำหรือลำธารธรรมชาติหรือเพื่อศึกษาวิจัยหรือทดลองทางวิชาการโดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงให้สามารถทำการประมงได้ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทหรือปรับจำนวนห้าเท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมงหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สระบุรี อ่างทอง อุทัยธานี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรีตราด ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ตาก ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพู และกรุงเทพมหานคร งดจับสัตว์น้ำในฤดูมีไข่ อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน